สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา วัด opto นะครับ ว่ามันทำงานไหม ดีเสียคงไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับ เดี๋ยว ผมให้ดูว่า วัดยังไงว่ามันทำงานไหม ใช้มิเตอร์ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วัดฝั่งที่มี dot นะครับ ฝั่งนี้ครับที่มันมี dot เนี่ยมันจะมี dot อยู่นี่นะครับ อีกตัวนี้ผมจะจับฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวดีนะครับ เดี๋ยวดูตัวดีก่อนนะครับ ตั้งคูณ1นะครับ ฝั่งตรงข้ามตั้งคูณ10นะครับ เอาดำจับฝั่งที่มี dot นะครับ นะครับ ถ้าทำงานมันต้องขึ้นนะครับ ครับ ลองตั้งคูณ10ดูครับ ขึ้นนิดนึงครับ ครับ ถ้ามันไม่ทำงาน มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แต่มาดูตัวนี้ครับทำงานครับ ตัวนี้ตัวเสียนะครับ ทำงานอยู่แต่ดึงกระแสนะครับ ทำให้ชุดไฟ24ไม่ มาไม่ถึงนะครับ อันนี้ผมถอดออกจาก ตัวงานที่ผมซ่อมนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาคูณ1ก่อนนะครับ คูณ1จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ทำงานเหมือนกันครับ ตัวเมื่อกี้มันขึ้นประมาณ200นะครับ ดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ กระดิกนิดเดียวครับ ค่าความต้านทานเยอะครับ เวลาทำงานนะครับ คูณ1จะไม่ค่อยเห็นนะครับ กระดิกนิดเดียว ดูตัวนี้นะครับ ขึ้นประมาณ200ครับ ตัวนี้นิดเดียวครับ คือตัวนี้เนี่ย ถ้าจะให้ผมอธิบายก็คือ มันทำงานได้ครับ แต่มันมีค่า ความต้านทานค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับ500อยู่ประมาณ500มันถึงปล่อยไฟ24ออกไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องผม24มันออก18โวลต์นะครับ พอเปลี่ยน opto แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ออกเต็มครับ มาดูตัวนี้กันนะครับ เนี่ยมันต้องขึ้น อันนี้ขึ้นประมาณ200ครับ โอเคครับ เล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับสำหรับการ วัดการทำงานของ opto นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ